ที่เกิดขึ้นที่ทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยบุกไปจับกลุ่มผู้ที่มั่วสุมดื่มน้ำต้มใบกระท่อม
ค่ะ
นะฮะอยู่กันเจ็ดคนในทาวน์เฮาส์นะครับปรากฏว่ามีคนที่เขาหนีขึ้นไปชั้นบนแล้วก็พยายามจะปีนระเบียงหนี
อ่า
แต่คนนึงเนี่ยตกลงมานะฮะแล้วก็ไปถูกเหล็กที่อยู่ที่รั้วบ้านนะฮะเสียบนะครับจนเสียชีวิตอยู่คารั้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นผ้าขาวคลุมอยู่ที่รั้วประตูบ้านเนี่ย
ค่ะ
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ ตกลงมาจากชั้นสองที่วิ่งหนีตำรวจแล้วก็พยายามจะปีนระเบียงหนีครับ ตกลงมาก็เหล็กแหลมๆที่รั้วก็เสียบนะฮะ ก็ทะลุร่างกายแล้วก็เสียชีวิตพอดีนะฮะตรงนี้นะครับ คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มาตะโกนต่อว่าต่อขานกันนะฮะตำรวจตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาจากบ้านนะฮะเพราะว่า ไม่กล้าออกมาชาวบ้านเยอะเหลือเกินนะครับส่วนใหญ่ก็ จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า แล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยมาบุกจับแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ ชาวบ้าน ตะโกนด่าทอตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนะครับที่บุกเข้ามาพยายามจะจับกุมตัววัยรุ่นที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะ บุกเข้ามาจับกุมวัยรุ่นมั่วสุมดื่มน้ำต้มใบกระท่อม ทำให้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็ปีนระเบียงจะหนีตำรวจนะฮะพลัดตกลงมาจากกันสาดนะฮะ เหล็กก็เสียบเข้า ที่ตัวพอดีเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ คือชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เขาไม่พอใจเนี่ยเขาบอกว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เห็น
ค่ะ
ว่าคนที่จะมาจับเนี่ยพลัดตกลงมาจากชั้นสองถูกเหล็กรั้วเนี่ยเสียบอยู่แบบนี้เนี่ย ทำไมไม่รีบช่วยเหลือ
อืม
คือถ้ารีบช่วย รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ตายก็ได้
ค่ะ
นะ นี่ฮะก็เลยติดใจกันมากนะครับ ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับทาวน์เฮาส์หลังหนึ่ง ในซอย ทิพย์จักษุถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ นายทรงพลกิติบุรณพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับคือคนที่ถูกเหล็กแหลมของรั้วประตูหน้าบ้านเสียบหน้าอกเสียชีวิต แล้วตัวก็ติดอยู่กับรั้วแบบนี้นะครับ ในที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เอาผ้าเนี่ยมาคลุมไว้ให้แล้วแต่ชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์เขาบอกโอ้โหทำไมไม่รีบช่วยนะครับ ก็ยังคุมตัววัยรุ่นชายได้สี่คนนะครับที่อยู่ชั้นล่างของบ้านแล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนนะฮะอยู่บนห้องนอนบนชั้นสองนะครับ ทั้งหกคนนี้คือเพื่อนของผู้ตาย
ค่ะ
เขาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ ส่วนในบ้านเนี่ย ยึดใบกระท่อมสดน้ำต้มใบกระท่อม แล้วก็อุปกรณ์การเสพต่างๆได้แบบที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่เลยนะฮะ จากการสอบสวนเนี่ย นายทรงพล ผู้ตายเขาทำงานรับจ้างบริษัทส่งออกอาหาร เขาเช่าทาวน์เฮาส์หลังเกิดเหตุอยู่กับเพื่อนรวมเจ็ดคน เป็นผู้ชายห้าผู้หญิงสองนะครับ ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับมาตรวจค้นทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนมั่วสุม เสพน้ำต้มใบกระท่อมกัน พอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับเจ้าหน้าที่ก็ เปิดประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านทิ้งเอาไว้
ค่ะ
คือเขาไม่ได้ล็อกนะฮะก็เปิดคาไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปถึงประตูเหล็กด้านในบ้าน ก็บอกกับคนในบ้านบอกว่าจะเอาเงินมาจ่ายค่าเสียหายที่รถชน
ค่ะ
นี่นะฮะ พอเปิดประตูให้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปก็พบ กลุ่มคนในบ้านเนี่ยทั้งเจ็ดคนเนี่ย กำลังนั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่
อ่า
นี่ฮะเป็นผู้ชายห้าคนข้างล่างฮะผู้หญิงของสองคนเนี่ยอยู่ข้างบนชั้นสองนะครับก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นจับกลุ่มนะครับแต่ว่านายทรงพลนะครับที่เสียชีวิตกับเพื่อนอีกคนนึง วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ แล้วปีนออกนอกระเบียงหน้าบ้าน เพื่อนเนี่ย วิ่งไปตามกันสาดลักษณะแบบนี้
อ่า
แล้วไปกระโดดลงบ้านที่อยู่หลังริมสุด
ค่ะ
อ่าเขาจะลงไปข้างล่างได้ นายทรงพลก็พยายามจะทำแบบนั้น
อ่า
พอออกระเบียงได้ก็วิ่งนะจะพยายามจะลงกันสาดแล้วจะวิ่งตามไปแต่พลาดฮะลื่นตกลงมาครับแล้วโชคร้ายมากก็คือประตูหน้าบ้านที่เป็นเหล็กแหลมเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยมันเปิดค้างอยู่พอดี
ค่ะ
ที่ตกลงมาจากกันสาดเนี่ยมันเข้าพอดีเลยนะฮะเข้าหน้าอกเลยนะครับเสียชีวิตคาที่ตรงนี้เลยนะฮะ
ซึ่งซึ่งน้ำน้ำสมนี่เป็นเป็นของใครอ่ะ ของเราอ่ะ
กับบอกก็ลูกบอกนะบอกตามความเป็นจริงไม่เลย
ฮะ บอกตามความตามเหตุการณ์จริงจริงๆเลยว่าว่าเรื่องราวมันมันอยู่เพื่อ
ครับน้องยังกินน้ำต้มอยู่ถึงกับตำรวจมาตกใจตำรวจวิ่งนี้
อ่า
ก็เลยวิ่งนี้กับ
ซึ่งซึ่ง
น้องน้องเล่นตามความเป็นจริงนะครับ
ซึ่งกับกับ กับกับน้องคนตายนี่คือคือคือเราเราอยู่ห้องเดียวกันไหมหรือเปล่า อยู่ที่เดียวกันนะ
นี่คือกลุ่มเพื่อนๆของนายทรงพลผู้ตายนะครับที่ถูกควบคุมตัวได้แล้วก็บอกเล่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ส่งศพของนายทรงพลไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนนะครับ ขณะเดียวกันฮะ พ่อกับแม่ของผู้ตายนะฮะก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ คือพ่อกับแม่ของนายทรงพลผู้ตายเนี่ยบอกว่า ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า เพราะว่าแค่มาจับน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย
อ่า
คือ
คือทำไม
บ้านน้องนี่อยู่อยู่ฐานะใช่ไหม
ถึงจับกุมแล้วมีคนเสียชีวิต
ซึ่งมาทำงานเป็นคนไม่ได้ที่
ค่ะ
นี่ฮะ
เมืองนะ
ชาวบ้านเขาก็ตั้งติดใจสงสัยว่าเอ๊ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่
ตอนที่เขาตกลงมาแล้วถูกเหล็กแหลมของรั้วเสียบหน้าอกตรงนี้เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ช่วยเนี่ยน่าจะทัน
เออ
แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำไมไม่ช่วยนะฮะ
ทำไมไม่รีบช่วย
ทำไมไม่รีบช่วยนะครับ
ค่ะ
คุณกิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์แบบนี้นะครับ สองชั้นนะฮะมีสามคูหาอยู่ติดกัน กันศาสตร์ติดอยู่ตรงระเบียงหน้าตึกนะครับ แล้วบนกันศาสตร์เนี่ยวันนี้ยังมีรอยบุบเป็นแนวยาวอยู่นะฮะเป็นรอยบุบจากการถูกเหยียบของคนที่เขาลงมาแล้วก็พยายามวิ่งหนีไปนะครับแต่ว่านายทรงพลเนี่ยเขาพลาดลื่นลงมา บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ตรงกลางนะครับประตูเหล็กหน้าบ้านตอนนี้ถูกถอดออกไปบานหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็คงเป็นบานที่เหล็กแหลมเสียบนายทรงพลนะฮะ จากกันศาสตร์ถึงพื้นหน้าบ้านเนี่ยสูงประมาณสี่เมตรนะครับ หากปิดประตูเหล็กหน้าบ้านเอาไว้แนวกันศาสตร์เนี่ย มันจะยื่นพ้นประตูเหล็ก ลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า
คือถ้าประตูปิดสนิทเรียบร้อยนะ ถ้าคุณตกจากกันศาสตร์หรือว่ากระโดดลงมาจากกันศาสตร์อ่ะมันไม่โดนประตูรั้ว
ก็จะเลยลงไปใช่ไหมคะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยตอนเจ้าหน้าที่มาเนี่ยเขาเปิดประตูรั้วหน้าบ้านแล้วเปิดคาไว้
ค่ะ อ่า
ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายจริงๆนะฮะเพราะว่าพอเปิดคาไว้มันเป็นจังหวะพอดีเลยนะฮะที่นายทรงพลเขาตกลงมามันก็เสียบพอดีเลยนะครับพัดตกลงมาก็โดนเหล็กแหลมที่เป็นแนวรั้วเนี่ยเสียบพอดีเพราะว่าเปิดประตูค้างเอาไว้นะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังเกิดเหตุนายทรงพลเนี่ยชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรายืนยันว่า ยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะฮะ ตอนที่เสียบคาอยู่กับรั้วเนี่ยฮะ แต่ตอนนั้นน่ะตำรวจก็ไม่รีบช่วย
อืม
แถมยังบอกชาวบ้านบอกว่าให้โทรแจ้งกู้ภัย
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าเอ้า แล้วตำรวจเนี่ย ไม่มีวิทยุสื่อสารไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะโทรแจ้งกันเองเหรอ
คือปกติตำรวจน่าจะทำงานร่วมกับกู้ภัยไหมชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้คุยกับใครคุยกับตำรวจอย่างเดียวว่าเออ ทำไมไม่ไม่เรียกอ่ามูลนิธิ แล้วก็เขาบอกว่าเออเขาเขาเขาไม่พูดอะไรเขาบอกว่าให้ผมอะโทรไปพอโทรยังไงเบอร์ก็ไม่มีไม่ไม่รู้จะโทรยังไงบอกว่าคุณอะคุณมีวอคุณก็สามารถวอเรียกมูลนิธิได้ โอเคนั้น แล้วก็ พักพวกมาทีนี้
พรรคพวกคือพรรคพวก
คือเนี่ยพักพวกในเนี่ย
คือตอนแรกอ่ะแม่แม่ผมมาเห็นก่อน ว่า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 มีตำตำรวจมาจะจะมาอย่างเงี้ยคือจะมาจะมาตรวจสอบที่บ้านหลังเนี้ย แล้วแล้วพอสักแป๊บหนึ่งแม่ได้ยินเสียงแม่กำลังนั่งทำขนมอยู่ แล้วก็แม่ได้ยินเสียงว่าเออเสียงอะไรอะไรแม่ออกมาดูปั๊บก็เห็นผู้ตาย โดนเหล็กเสียบอยู่แล้วแล้วอีกคนไง จะกระโดดลงทางนู้น
ฉะนั้นพอน้องเขาโดนเหล็กเสียบแล้วคือแบบมีใครจะพา
ไม่มีเลยครับพี่
แล้วตำรวจล่ะ
ตำรวจก็ไม่มีสักคนเลยพี่จริงๆผมเห็นกับตาภาพยังติดตาเลยพี่ ใจร้ายมากหมอยิงใจดำมากยิง
นี่ในมุมที่ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะ
ค่ะ
ต้องรอฟังการชี้แจงจากทางตำรวจด้วยนะครับทุกผู้ชมครับว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับแต่ตามรายงานเมื่อวานก็คือตำรวจเนี่ยชุดจับกลุ่มเนี่ยก็อยู่ในบ้าน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าออกมาเหมือนกันตอนนั้นที่เกิดเหตุเพราะว่าเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็มาอยู่ที่หน้าประตูรั้วเนี่ยเยอะเหลือเกินนะแต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่าก็ตำรวจทำไมไม่ออกมา
อืม
และทำไมไม่รีบโทรแจ้งกู้ภัยหรือว่าประสานหน่วยงานต่างๆให้เขามาช่วยเพราะว่าตอนนั้นนายทรงพลเขายังไม่ตาย
ค่ะ
ถ้าเกิดช่วยอาจจะทันก็ได้ แต่บอกให้ชาวบ้านเนี่ยโทรแจ้งกู้ภัยเดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจอีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ทางครอบครัวของนายทรงพลผู้ตายนะครับไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ ก็นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะฮะไปสองจุดนะครับนี่คือที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ จากนั้นก็ได้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่อำเภอท่าศาลานะครับ เราได้คุยกับแฟนสาวของนายทรงพลนะฮะ ชื่อว่านางสาววิสามนนะครับ นามสกุลห่อหุ้มคนนี้นะฮะที่นั่งคุยกับคุณกิติศักดิ์นะครับ เธอก็อยู่ในบ้านหลังนั้นนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะเธอบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนบ่ายสองเธอกับนายทรงพลอยู่บนชั้นสองของบ้าน จากนั้นสักพักหนึ่งแฟนหนุ่มก็ลงมานั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมกับเพื่อนๆที่ชั้นล่าง ผ่านไปสักประมาณห้านาทีที่นายทรงพลลงไปเนี่ย เธอก็ได้ยินเสียงคนลักษณะเหมือนวิ่งหนี เธอก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะลักษณะท่าทางไม่ค่อยดีเธอก็เลยแอบอยู่ในห้องนอนบนชั้นสอง
ค่ะ
ก่อนที่จะมีตำรวจมาเปิดประตูห้องนะครับ แล้วได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่บอกกันว่ามีคนตกหลังคา
ค่ะ
แล้วถูกรั้วเหล็กหน้าบ้านเสียบนี่ฮะเธอก็ไปดูพอไปดูเอ้า คนนั้นคือนายทรงพลแฟนหนุ่มของเธอเอง
หนูวิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็ หนูวิ่งไปกอดขาแฟนตอนนั้นแฟนหนูยัง ยังยังยังไม่เสียค่ะแต่ว่า ก็คือเหมือนว่าเราดูจากสายตาเขาอะค่ะ เขาเหมือนว่าอยากจะพูดอะไรกับเราแต่เขาพูดไม่ออกอะค่ะแล้วก็เขา น้ำตอนตอนตอนหนูเห็นคือเขาน้ำลายไหลย้อยแล้วก็ ตาตาเหลือกน้ำน้ำน้ำตาตัวค่ะเหมือนเขาเขาเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเราเขาเป็นห่วงแม่ค่ะก็คือยังยังยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยแล้วก็เห็น เห็นมือของเขาข้างนึงค่ะกำกำอยู่ที่รั้วเหล็กเหมือนว่าพยายามจะดันตัวเองขึ้นให้พ้นจากรั้วเหล็กอะค่ะ
นี่ฮะ แฟนสาวของนายทรงพลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันกับทีมข่าวของเรา
ค่ะ
ว่าตอนนั้นเขายังไม่ตาย นะฮะคำถามก็คือว่า ทำไมไม่รีบช่วยกันนะครับหรือว่าการรีบช่วยในขณะนั้นอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการก็ได้แต่ชาวบ้าน บอกว่าอย่างน้อยก็รีบแจ้งก็ได้
ใช
นะค่รับ แต่ชาวบ้านยืนยันกับเราว่าตำรวจบอกว่า ให้โทรแจ้งกู้ภัยกันนี่ฮะแต่ต้องรอฟังตำรวจเขาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือมุมที่ชาวบ้านบอกกับเราแฟนสาวของนายทรงพลผู้ตายบอกกับเรานะครับ คือแฟนสาวของนายทรงพลเนี่ยยืนยันว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ เพราะ ที่บุกเข้ามาในบ้านเนี่ยที่เข้ามาจับกุมเนี่ย ดื่มน้ำใบกระท่อมเนี่ยนะฮะน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย ไม่มีหมายค้นนะฮะ เป็นการใช้กลอุบายหลอกให้เปิดประตู
ค่ะ
ก็คือเปิดประตูรั้วเข้ามาพอเจอประตูเหล็กที่เป็นประตูหน้าบ้านด้านใน ก็บอกว่าอาจจะมาจ่ายค่ารถอะไรประมาณอย่างเนี้ย
อา
นะเขาก็เปิดให้พอเข้ามาก็บุกจับปุบปับปุบปับ
ค่ะ
เขาก็วิ่งหนีกันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับนอกจากนี้เธอยังตั้งข้อสงสัยว่าไอ้ตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็น
อืม
เพราะว่า เพื่อนผู้ชายส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านล่างถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะผู้หญิงสองคนรวมทั้งเธอเนี่ยแอบอยู่ในห้องนอน
ค่ะ อืม
ส่วนนายทรงพลแฟนเธอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยวิ่งหนีมาข้างบนเนี่ยเพื่อนเนี่ยกระโดดออกนอกหน้าต่างชั้นสองเนี่ยออกนอกระเบียงเนี่ยแล้วลงกันสาดแล้วก็วิ่งไปตามกันสาดไปกระโดดลงที่บ้านหลังริมสุดได้ก่อน
ค่ะ อา
แต่นายทรงพลที่พลัดตกลงไปเนี่ย แฟนสาวของนายทรงพลบอกว่ามันไม่มีใครเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อา
พลัดตกเอง หรือว่า ถูกผลักตกลงไป
อืม
อ่าตรงนี้นะฮะที่แฟนสาวตั้งข้อสังเกตนะครับก็ต้องรอฟังทางตำรวจเขาชี้แจงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนแม่ของนายทรงพลนะครับ ชื่อว่านางสงวนกิติบุรณพันธ์นะครับแม่นายทรงพลบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุแน่นอน คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเกิดเหตุแล้วควรจะมีความเมตตาช่วยเหลือลูกชายรีบเอาตัวออกมาจากรั้วเหล็ก นะแต่ทำไมมันไม่มีลักษณะการช่วยเหลือแบบนั้น จนถึงขณะนี้ทางครอบครัว ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากทางตำรวจเลยนะฮะ ยังไม่ได้รับการชี้แจงจากตำรวจชุดจับกุมเลยว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
พูดถึงตอนที่ว่าเขาล่วงลงมาฟังที่ว่าพวกชาวบ้านเขาบอกกันนะที่เขาคุยกันนะเพราะแม่ก็ไม่อยู่ในการแม่แม่อยู่บ้าน ที่ว่ามันก็น่าจะ เขาน่าจะช่วยก่อนนะน่าจะช่วยก่อนไม่ใช่ปล่อยเขาตายไปต่อหน้าต่อตาใช่ไหม ถึงจะรอดไม่รอดก็ต้องช่วยขึ้นมาก่อนไม่ใช่ปล่อยห้อยอยู่งั้นอะ
ก็ต้องรอฟังทางตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันครับ ทางครอบครัวของนายทรงพลนะครับจะนำศพไปทำพิธีฌาปนกิจวันพุธที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับที่วัดนากุลหมู่บ้านศาลาสามหลังอำเภอท่าศาลานะฮะตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าไปทวงถาม ความชัดเจนแล้วก็ขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์การจับกุมที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ